สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สองกับคุณ Kru Por นะคะสำหรับวันนี้เสนอคำที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงคำที่ สี่ร้อยสี่สิบ มาดูกันเลยว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกนะคะคำว่าฉีดยา ชอ อี ฉี ฉีดอฉีด ยอ อายา ฉีดยา หมายถึงเอายาฉีดเข้าไปในร่างกายทางใต้ผิวหนัง หรืออาจจะเป็นทางกล้ามเนื้อ หรือทางเส้นเลือดก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น คุณหมอฉีดยาป้องกันอหิวาและไทฟอยด์ให้กับคนในหมู่บ้าน ไปดูคำถัดไป ช่วยเหลือ ชออัวชัว ชัวยอช่วย ช่วยไหมเอกช่วย หอลอเอือเหลือ ช่วยเหลือ หมายถึง อุดหนุน อุปถัมภ์ ช่วยกิจการของเขาให้สมบูรณ์ขึ้น อย่างในภาพนี้นะคะ นักเรียนสังเกตในภาพนี้ เด็กๆกำลังช่วยคุณแม่ ในการล้างจานนั่นเอง เด็กๆอย่าลืมช่วยคุณแม่ทำงานบ้านด้วยนะคะ ชั้นเรียน ชออะชะ ชะนอชัน ชันไม้โทชั้น รอเอียเรีย เรียนอเรียน ชั้นเรียน หมายถึงห้องที่เราใช้สำหรับเรียนรู้ นักเรียนดูในภาพนี้นะคะ คุณครูกำลังสอนนักเรียนอยู่ในชั้นเรียน ชั่วโมง ชออัวชัว ชัวไม้เอกชั่ว มอโอ โม โมงอ โมง ชั่วโมง หมายถึง ชั่วระยะเวลา หกสิบ นาที นักเรียนรู้ไหมเอ่ยว่าในหนึ่งชั่วโมงมีทั้งหมดกี่นาที ใช่แล้วค่ะ หนึ่งชั่วโมงมี หกสิบ นาทีนั่นเอง คนไหนตอบถูกบ้างนะ ชาวเขา ชอ อาชา ชาวอชาว ขอ เอา เขา ชาวเขา หมายถึงกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่แถบภูเขา ในอย่างในภาพนี้นะคะ เด็กชาวเขากำลังเก็บใบชา ชาวใต้ ชอ อาชา ชาวอชาว ตอ ไอไต ไตไม้โทใต้ ชาวใต้ หมายถึง กลุ่มคนที่อาศัยอยู่ทางใต้ ดูภาพนี้สิคะ เหมือนภาพของอะไรเอ่ย ใช่ค่ะ เป็นภาพเกี่ยวกับการแสดงของชาวใต้มโนรานั่นเองนะคะ ชาวไทย ชออาชา ชาวอชาว ทอไอ ยอไทย ชาวไทย หมายถึง คนไทย อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ ชาวไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ชาวนา ชออาชา ชาวอชาว นออานา ชาวนา ชาวนา หมายถึง ชาวไร่ กสิกร หรือเกษตรกรก็ได้นะคะ อย่างในภาพนี้ ชาวนากำลังทำอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ชาวนากำลังปักดำต้นกล้าอยู่นั่นเอง ชาวบ้าน ชออาชา ชาวอชาว บออาบา บานอบาน บานไม้โทบ้าน ชาวบ้าน หมายถึง คนธรรมดา ประชาชน หรือราษฎรนั่นเองนะคะ อย่างในภาพนี้มีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเด็กหญิงเด็กชายผู้ใหญ่ เราเรียกว่าชาวบ้าน ชุดนักเรียน ชออุชุ ชุดาชุด นออะนะ นะกอนัก รอเอียเรีย เรียนอเรียน ชุดนักเรียน หมายถึงเครื่องแบบนักเรียน ตัวอย่างประโยคเช่น เด็กบ้านนอกขาดแคลนเสื้อผ้า แม้ชุดนักเรียนก็ยังไม่มีใส่กัน เชื่อฟัง ชอเอือเชื่อ เชื่อไม้เอกเชื่อ ฟออะฟะ ฟะ งอฟัง เชื่อฟัง หมายถึงทำตามหรือประพฤติตามคำสั่งนั่นเองนะคะ นักเรียนมองเห็นในภาพนี้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ สุนัขเชื่อฟังเจ้าของ ซ่อนหา ซออซอ ซอนอซอน ซอนไม้เอกซ่อน หออาหา ซ่อนหา คือการละเล่นชนิดหนึ่งของเด็กๆ ฝ่ายหนึ่งซ่อน ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายตามหา อย่างในภาพนี้นะคะ เด็กๆกำลังเล่นซ่อนหาอย่างสนุกสนานกันเลย เด็กๆคนไหนบ้างที่ชอบการเล่นซ่อนหาบ้างคะ ซักผ้า ซอ อะ ซะ ซะ กอ ซัก ผออาผา ผาไม้โท ผ้า ซักผ้า ซักผ้าคือการทำความสะอาดเสื้อผ้าด้วยน้ำกับผงซักฟอกเป็นต้นนะคะ อย่างเช่นในภาพนี้ แม่กำลังซักผ้าโดยใช้เครื่องซักผ้า ซุกซน ซออุซุ ซุกอซุก ซออุโซโซนอซน ซุกซน หมายถึง คะนอง คึกคะนอง นอกลู่นอกทาง อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ เด็กๆกำลังเล่นซุกซนอยู่นั่นเอง โดยการปีนป่ายต้นไม้ จริงๆนักเรียนควรกระทำหรือเปล่าคะ ไม่ควรกระทำนะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะเกิดอุบัติเหตุทำให้พลาดพลั้งตกลงมาแขนขาหักได้ เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังในเรื่องการเล่นซุกซนด้วยนะคะ ดวงใจ ดออัวดัว ดวงงอดวง จอไอใจ ดวงใจ ดวงใจใช้เปรียบเทียบเรียกหญิงที่รัก หรือลูกที่รักก็ได้นะคะ อย่างเช่นภาพนี้ พ่อเปรียบเป็นดวงใจของเด็กชาย ดอกกระดังงา ดออดอ ดอกอดอก กอรออะกระ ดออะ งอดัง งออางา ดอกกระดังงา นักเรียนเคยเห็นดอกกระดังงาไหมคะ เป็นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่ง ดอกหอม มีกลีบบาง มีหกกลีบ สามารถนำไปใช้กลั่นเป็นน้ำมันหอมระเหยได้นะคะ อย่างเช่นในภาพนี้นั่นเอง ดอกกระดังงามีสีเหลือง ดอกเข็ม ดออดอ ดอกอดอก ขอเอะเขเข มอเข็ม ดอกเข็ม ดอกเข็ม เป็นไม้พุ่ม มีขนาดเล็ก ซึ่งดอกเข็มเป็นสัญลักษณ์ของความฉลาดหลักแหลม ซึ่งเราเอามาไว้ใช้ประกอบในพิธีไหว้ครูใช่ไหมคะนักเรียน ดอกจำปา ดออดอ ดอกอดอก จออำจำ ปออาปา ดอกจำปา ดอกจำปา ดอกมีสีเหลืองอมส้ม กลีบใหญ่ ยาว มีหลายกลีบ และก็มีกลิ่นหอม ดอกจำปี ดออดอ ดอกอดอก จออำจำ ปออีปี ดอกจำปี ดอกจำปี คล้ายดอกจำปา แต่กลีบเล็กและหนากว่า บางพันธุ์สีนวลหรือสีเหลืองอ่อน กลิ่นหอมเย็น ลักษณะคล้ายๆกันกับดอกจำปานะคะ ดอกชบา ดออดอ ดอกอดอก ชออะชะ บออาบา ดอกชบา ดอกชบาเป็นพืชดอกมีพุ่มกลางนะคะ ตัวดอกชบาก็มีหลากหลายสี ที่เราเห็นภาพนี้คือดอกชบาที่มีสีแดง นักเรียนคนไหนชอบดอกชบาบ้างคะ กลับมาพบกับคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สองได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ นักเรียนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ